สวัสดีค่ะ ดิฉันกพมนัสวีให้สิริกุล
และดิฉันกพศิริวิภาทิพมาศโกมลค่ะ
นักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลบุรีรัมย์ วันนี้เราจะมานำเสนอด้วยสี่หัวข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง การเคลื่อนไหวข้อต่อ สอง การจัดท่าทางผู้ป่วย สาม การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากรถเข็นไปยังเตียง สี่ การใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยเดินแบบต่างๆ
โดยสื่อการสอนนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ดูแลของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บทางระบบไขสันหลัง ผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บทางสมองค่ะ โดยสื่อการสอนนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับบุคคลทั่วไปและผู้ที่ต้องการศึกษาค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ช่วยเดินกันนะคะ โดยอุปกรณ์ช่วยเดินวันนี้ที่เรานำมาเรียนรู้กันมีทั้งหมดสี่อย่างค่ะ อย่างแรกคือ ไม้เท้าหนึ่งปุ่ม อย่างที่สองคือไม้เท้าสามปุ่ม อย่างที่สามไม้เท้าสี่ปุ่ม และโครงเหล็กสี่ขาค่ะ โดยอุปกรณ์ต่างๆ มีวิธีการเดินและเหมาะสมกับผู้ป่วยแตกต่างกันนะคะ อยู่ที่เราจะแบ่งให้ผู้ป่วยค่ะโดยอุปกรณ์แรกนะคะ ไม้เท้าช่วยเดินแบบหนึ่งปุ่ม มีความมั่นคงค่อนข้างจะต่ำค่ะ เหมาะกับผู้ป่วยที่มีการทรงตัวหรือการเดินที่ดีแล้ว อย่างเช่นผู้สูงอายุที่ปวดเข่าหรือมีอาการปวดเมื่อยค่ะ ใช้ในการเดินนะคะ ส่วนไม้เท้าช่วยเดินแบบสามปุ่มและสี่ปุ่มนะคะ มีความมั่นคงที่สูงขึ้นมาเล็กน้อย แต่ยังมีความมั่นคงไม่สูงมากค่ะ เหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อครึ่งซีกค่ะโดยที่มีแรงของกล้ามเนื้อแขนและขาครึ่งซีกนะคะ ส่วนโครงเหล็กช่วยเดินแบบสี่ขานี้นะคะ มีความมั่นคงค่อนข้างสูง เหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการอ่อนแรงของขาทั้งสองข้าง หรือผู้สูงอายุที่มีการทรงตัวไม่ค่อยดีค่ะ จะทำให้ผู้ป่วยสามารถเดินและเคลื่อนไหวได้อย่างดีค่ะ ค่ะ ต่อไปมาเรียนรู้วิธีการปรับไม้เท้ากันนะคะ โดยไม้เท้าที่สามารถปรับได้ก็จะมีไม้เท้าหนึ่งปุ่ม ไม้เท้าสามปุ่ม และไม้เท้าสี่ปุ่มนะคะ โดยที่การปรับไม้เท้าเนี่ยก็จะเหมาะสมกับคนไข้แตกต่างกันค่ะ เพราะว่าด้วยสรีระของคนไข้แต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ การดูจากการวางไม้เท้าก็ได้ค่ะ การที่เอ่องอแขนหรืองอข้อศอกเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศานะคะ โดยที่การวางมือเหยียดตรงเนี่ยค่ะ ไม้เท้าควรจะอยู่ประมาณข้อมือของคนไข้นะคะ จะเป็นการเดินที่เหมาะสม การที่ไม้เท้าต่ำเกินไป เวลาคนไข้เดินจะทำให้คนไข้ต้องก้มมากเกินไปค่ะ วิธีการปรับไม้เท้านะคะ ทั้งสามไม้เท้าสามารถปรับได้เหมือนกันเลย โดยที่จะมีปุ่มนะคะ กดพร้อมกันด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็ดันขึ้นแล้วก็ดันลงค่ะ ก็จะทำให้ปรับได้เหมาะสมตามระดับความสูงของคนไข้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเดินของไม้เท้าในแต่ละแบบกันค่ะสำหรับไม้เท้าแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือไม้เท้าแบบหนึ่งปุ่มเหมาะกับผู้ป่วยที่มีความมั่นคงในการเดินดีค่ะ โดยที่ไม้เท้านี้จะต้องถือในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ถือในข้างที่มีแรงนะคะ โดยการที่ยกไม้ไปก่อนนะคะ จากนั้นก้าวขาเจ็บตาม ขาเจ็บตาม ตามด้วยขาปกติค่ะ ยกไม้ไปก่อนนะคะ ขาเจ็บตามตามด้วยขาปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการเดินโดยใช้ไม้ช่วยเดินแบบสามปุ่มและสี่ปุ่มนะคะ โดยวิธีการเดินไม้เท้าช่วยเดินแบบสามปุ่มและสี่ปุ่มมีวิธีการเดินที่เหมือนกันค่ะ ต่างแค่ไม้เท้าสามปุ่มนะคะ ก็จะมีความมั่นคงที่น้อยกว่าไม้เท้าสี่ปุ่มเท่านั้นเองค่ะสำหรับวิธีการเดินนะคะ ถือไม้เท้าไว้ในมือข้างที่มีแรงนะคะ ยกไม้เท้าไปด้านหน้าค่ะ ตามด้วยขาข้างที่อ่อนแรงนะคะ ตามด้วยขาข้างที่แข็งแรงค่ะ ค่ะ และอุปกรณ์ช่วยเดินลำดับสุดท้ายนะคะ ก็คือโครงเหล็กสี่ขา ซึ่งโครงเหล็กสี่ขาเป็นอุปกรณ์ช่วยเดินที่มีความมั่นคงมากที่สุด เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีกำลังขาสองข้างไม่ดี หรือมีการทรงตัวไม่ดีค่ะสำหรับวิธีการเดินของโครงเหล็กสี่ขานั้นทำได้ดังนี้นะคะ ยกไม้เท้าไปด้านหน้า ตามด้วยขาข้างที่อ่อนแรง ตามด้วยขาข้างที่แข็งแรงค่ะ ยกไม้เท้าไปข้างหน้า ขาอ่อนแรง ขาแข็งแรง ถูกต้องค่ะ การเลือกอุปกรณ์ช่วยเดินที่เหมาะสมมีความสำคัญนะคะ ถ้าเราเลือกอุปกรณ์ช่วยเดินที่ไม่เหมาะสมกับคนไข้ ก็จะสามารถลดคุณภาพชีวิตของคนไข้ลงได้ อย่าลืมนะคะ เลือกอุปกรณ์ช่วยเดินให้เหมาะสมกับคนไข้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ